สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube เตระกุลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดคู่รองของรายการเป็นคู่ชิงตำแหน่งที่สามรอบซีพีเมจิเงินล้านครับต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการชกระหว่างไก่ป่าพอวิเศษยิม หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์กางเกงสีแดงครับส่วนคู่ชกของเขาครับแสนซนเอราวัณหรือว่าแสนซนสิทธิ์หนึ่งอุบลคือชื่อเดิมของเขาครับ ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ ชนะแสนซนเอราวัณคู่ชกของเขาวันนี้ครับชนะปฏิหารพอหลักบุญ ไฟล่าสุดก็สะดุดแพ้ยอดอีสานรถสวยจากเจตสายผิวครับทำให้เขาได้มาชิงที่สามในวันนี้ขณะที่แสนซนเอราวัณครับแพ้ไก่ป่าพอวิเศษยิมชนะดอนคิงเกียรตินาดีล่าสุดก็สะดุดแพ้ดอกไม้ป่าไปแบบ น่าเหลือเชื่อแล้วครับไปดูความได้เปรียบของชกอยู่ที่ใครต่อรองครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ธนวัฒน์วงศาสาร บนเวทียกที่สองครับตำแหน่งที่สามใครจะครองไป ไว้ที่บ้านครับมาดูครับไก่ป่าได้สูงได้ยาวกว่าพอสมควรครับแต่ว่าแสนซนได้เปรียบในเรื่องของความหนาครับ เดินเบียดเดินชนตั้งแต่ต้นเกมแล้วไก่ป่าถีบซ้ายนำทางเข้าไป นี่ครับเกี่ยวได้แล้วจิ้มขวาแข้งขวาเติมเข้ามายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับขยับเดินต่อเนื่องครับทางด้านไก่ป่า โยกเข้าไปครับนี่ครับเตะขาเจาะยาง หมัดหนึ่งสองสามครับแม่ ตอนนี้ทำได้สวยครับไก่ป่า นี่ครับลูกตบซ้ายลำตัวของแสนซนต้องบอกว่า เป็นลูกทีเด็ดของเขาครับมีให้เห็นทุกไฟครับลูกล้วงซ้ายลำตัว นี่ครับฮุกซ้ายแล้วสับขาเจาะยางตามสูตรตามตำราแล้วครับ โยกเข้าไป ขยับแข้งซ้าย นี่ครับอัปคัดซ้ายก็ยังไม่ถึงครับ พยายามจะเดินเบียดเปิดเกมเข้าหาไก่ป่า แสนซนยังดูใจเย็นครับไม่ รีบร้อนครับมาหน้ากระแทกบนออกไปก่อนครับแล้วก็ถีบทำลายจังหวะไว้ นี่ครับเตะขาเจาะยาง อุ้ยแข้งขวาพอได้ครับจังหวะนี้ จับในไล่แขน เกี่ยวได้แต่ว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับบนยกที่สองครับลูกสับขาว่าให้น้ำก่อนครับเดี๋ยวตามกันต่อสามยกที่เหลือ ตามต่อบนยกที่สามครับปล่อยตัวยกที่สามความได้เปรียบอยู่ที่น้ำเงินครับได้เปรียบอยู่สิบต่อเก้า ดูครับว่า เกมที่เหลือต่อจากนี้ครับใครจะเป็นฝ่ายรับการชูมือไก่ป่ายังคงเหมือนเดิมครับเหนียบเด้งเข่าขวาพยายามจะจับในตีครับเอา สไตล์การชกที่ตัวเองถนัดมาสู้กับวงนอกของทางด้านแสนซนแล้วครับ จะสู้ได้มากน้อยแค่ไหนเพียงใดรอติดตามครับเนี่ยศอกซ้ายงัดเข้ามา ศอกซ้ายคืนไปเหมือนครับจับในได้ ไล่แขนกดแขนไว้ครับตีได้ไหม ตีไม่ถนัดไม่ชัดเจนกรรมการแยกก่อนครับ เหยียบจับใน ต่อยหมัดหนึ่งสองเสียบเข่าขวามา พยายามจะต่อยหมัดสลับครับทางด้านแสนซนแต่ว่าไก่ป่าไม่อุ้ยแทงขวาของเขาแต่ละดอกครับดวกจิ้มหมัดขวาเติมเข้าไป แสนซนไม่สนแล้วครับเสียบต่อยหมัดหนึ่งสองไก่ป่าจับในอย่างเดียวเด้งเข่าขวามา จังหวะนี้ไม่มีใครล้มครับดัน ดันแล้วเตะขาเจาะยาง จับในได้ตีได้ไหมครับพยม เด้งเข่าขวามาจังหวะนี้ยังไม่ชัดเจนทั้งคู่ครับ กรรมการลากมากลางเวทีแล้วก็เดินต่อเนื่องครับทางด้านไก่ป่าจิ้มหมัดขวา แสนซนดันออกแล้วต่อยมาหนึ่งสองเตะขาเจาะยางเติมเข้าไป อืมจับในได้ดัน ดันแล้วยัดเข่าซ้ายอุ้ย กระทุ้งไปแต่ละดอกของไก่ป่าต้องบอกว่าหนักแรงทั้งสิ้นครับ ดัน ดันครับดันดันแล้วฟันศอกขวา แข้งขวาเติมเข้ามาเอาละครับ โอ้ต้องบอกไก่ป่านี่นี่เดินตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ จับในได้ตีได้ไหม ตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนครับโอ้โห สุดมันจริงๆครับคู่ชิงที่สามรอบซีพีเมจิเงินล้านบวกศอก โดนเกี่ยวล่างล้มลงไปครับทางด้านไก่ป่า นี่ครับความพยายามยังดีเหลือเกินครับทางด้านไก่ป่า เดินไม่หยุดครับแสนซนเองพยายามจะมีหมัดคอยบวกคอยสกัดการเดินของไก่ป่าครับ จับในได้จับได้แต่ว่าก็ยังตีกันไม่ชัดเจนครับจังหวะนี้ โอ้ยมากัดซ้ายไม่ถึงครับจับ หมดยกที่สามครับโอ้โหสุดมันครับ พักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อวันที่ยกที่สี่อีกสองยกสุดท้ายครับ ปล่อยตัวยกที่สี่ความได้เปรียบอยู่ที่น้ำเงินครับขยับได้เปรียบอยู่สิบเอ็ดต่อแปด โอ้ยมาดูครับยกนี้ครับโอ้โหโดนโอ้ โดนบวกศอกครับเมาครับทางด้านแสนซนโอ้โห ต้นยกโดนศอกครับอ่า ผลัดกันเมาครับแต่ว่า โอ้ โอ้โห นี่ครับโอ้ผลัดกันเมาครับ จิ้มหมัดขวาโคตรมันครับผลัดกันเมาครับโอ้จับในได้ พยายามจะปิดครับโอ้โหจังหวะนี้ เริ่มแรงขึ้นมาเริ่มฟื้นทั้งคู่แข้งซ้าย ใครไม่ดูนี่ถือว่าพลาด ด้วยประการทั้งปวงครับดูจับในได้ไก่ป่าเสียบเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาเติมเข้าไป บนเวทียกที่สี่ครับโอ้โห โคตรเมาแต่ไม่มีใครโดนนับครับ เนี่ยโอ้โหสุดๆครับคู่รองของรายการ แสนซนพยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสองครับไก่ป่าถึงตัวตลอดจับใน ตีได้ไหม เกมนี่ ทำให้ไก่ป่านี่ชกสบายขึ้นนะครับหลังจากเหตุการณ์ผลัดกันมาเมื่อสักครู่นี้ครับโอ้ จับในดูไก่ป่าได้เปรียบพอสมควรแล้วครับ หักทิ้งทุ่มลงไปเลยครับทางหน้าไก่ป่า โอ้โหเหลือเชื่อครับ บวกกันไปบวกกันมาคนละเมาครับผลัดกันเมาสุดท้ายแล้วครับ ใครจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ เอาแล้วครับแสนซน ฮึดมาต่อยหมัดอีกครั้งครับโอ้โห ยกเดียวนี่หลายรสชาติจริงๆครับคู่นี้ นี่ครับโอ้ต่อยหมัดหนึ่งสองแข้งขวาไก่ป่า แสนซนไม่มีอะไรจะเสียพยายามจะไล่ต่อยหมัดเสียบเข่าซ้าย โอ้โห ต้องบอกว่าหลายรสชาติเหลือเกินครับยกเดียว สำเร็จมองทีมงานเล็กน้อยครับแสนซนพยายามจะต่อยหมัดเตะขายัดเข่าขวาไก่ป่า ต้องประคองตัวให้อยู่กับแข้งขวาไปเกี่ยวได้ โอ้โห โคตรมันครับ โอ้โหหมดยกที่สี่ครับ สุดๆครับ โอ้บรรยากาศในสนามนี่ทั้งสองมุมนี่ต่างฝ่ายต่างไม่เต็ม เดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ก่อนครับ ตามต่อกันวันนี้ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับมาดูครับว่า ยกสุดท้ายใครจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ ปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบอยู่ที่เสมอน้ำเงินเท่านั้นครับมาดูครับว่ายกนี้เกมจะจบในรูปแบบไหน ดูครับพยายามจะเดิน แข้งนี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสอง จับในได้ครับไก่ป่าตีได้ไหม พยายามจะขึ้นคอ จังหวะนี้ก็ ยังไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับ เดินต่อเนื่องครับทางด้านไก่ป่า แสนซนนี่ครับโอ้ย นี่ดักแทงครับโอ้โห จังหวะนี้ล้มลงไปอยู่ข้างล่างจังหวะชิงดำครับน่าคิดเหมือนกันครับทางด้านแสนซนแต่ว่าไก่ป่านี่มั่นใจในผลงานแล้วครับ ต่างฝ่ายต่างเต้นนะครับอยู่ที่ กรรมการครับว่าจะชอบแบบไหน โอ้โห เวลาอีกครึ่งยกครับ ต่างฝ่ายต่างเต้นต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานครับ หมอทั้งคู่นี่ชกกันสนุกดูเดือดจริงๆครับผลัดกันเมาครับ โคตรมันครับผลัดกันเมา โอ้ความหนักใจอยู่ที่กรรมการแล้วครับแบบนี้ อยู่ที่กรรมการครับว่าจะชอบไปทางไหน ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงแน่นอนครับไก่ป่าดูแพ้ดูดีกว่าครับส่วนลูกชัดเจนจะแจ้งทางด้านแสนซนก็ดูไม่เป็นรอง เวลายี่สิบวิสุดท้ายของยกที่ห้า หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวเราดูชูมืออย่างเป็นทางการครับ รอลุ้นครับว่ามาจะหันไปทางไหน ธนวัฒน์วงศาสารรวบรวมคะแนนใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ไก่ป่าพอเสียดยิ้มครับเฉือนชนะคะแนนแสนซนเอราวัณไปแบบสนุกสุดมันครับ คนลาเมาโอ้โหมีโอกาสเจอกันไหมแน่นอนครับ